สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่บ้านสวีเดนอีกแล้วค่ะ ก็คือนานแล้วเนาะที่บ่ได้พ้อกันแบบนี้ มื้อนี้ก็เข้ามาสู่เมื่อเข้าโหมดเดิมแหละ <laughs> พาพี่น้องเข้าครัวคือเก่าพี่น้อง แม่บ้านสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านนอกบ้านนอกอีสานอีสานเฮานะ <laughs> มาเบิ่งพี่น้องว่าแม่บ้านสิพาเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่เลยค่ะพี่น้อง จักจั่นจ้ะ แล้วก็จะมีมะม่วง แต่ว่ามะม่วงมันบ่เปรี้ยวดอกพี่น้อง ต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะ แต่อยู่นี่มันบ่ค่อยเปรี้ยวเนาะ และก็ขั่วพริก แล้วก็มีหอมแดงนำ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าต้มเนาะพี่น้องเนาะ ไปทำกันเลยจ้ะ ตำพริกก่อนพี่น้อง ตำพริกให้แหลกก่อนเนาะ แหลกแล้วค่ะ เอาจักจั่นลงไปเลย เอาจักจั่นลงไปตำให้มันแหลกเลยค่ะพี่น้อง ค่อยๆ ตำไปเรื่อยๆ จนมันแหลกเนาะ ขอเวลาตำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาละพี่น้อง ตำแหลกแล้วเรียบร้อย เอามาปรุงเครื่องกันเลยจ้ะ เอาละพี่น้อง มาปรุงกันเลย ใส่น้ำปลาแดกจ้า ปลาแดกต้มเนาะ ใส่ผงนัวจ้า แล้วแต่มักเด้อจ้า ผงนัวนะก็ได้ แล้วแต่มักเด้อ แล้วแม่บ้านใส่น้ำมะขามหน่อยหนึ่ง ย้านอันมะม่วงมันบ่เปรี้ยวเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มักกะบ่ต้องใส่เด้อจ้า แล้วกะอันมะม่วงจ้า มะม่วงอันนี้กะมันบ่ค่อยเปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นมะม่วงบ้านเฮามันกะจะเปรี้ยว ทีนี้กะคนเล่เลยจ้า เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามะม่วงอ่ะบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่เผ็ดว่าซั่นวะ บ่เปรี้ยว อ่ะ มาซิมกัน ชิมกันดูสิ นี่ เสียดายแต่มะม่วงบ่เปรี้ยวพี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บ แม่บ้าน มะม่วงมันเปรี้ยวๆ แม่บ้านก็เลยใส่มะนาวไปหน่อยหนึ่ง มะม่วงอยู่นี่บ่เปรี้ยวพี่น้อง เสียดายเด้อ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ รสชาติ คลิปนี้กะพาพี่น้องมาตำจักจั่นอาหารชั้นสูงพี่น้อง หากินยากเด้พี่น้องตำจักจั่น <laughs> แพงนำ <laughs> กะถ้าผู้ใดบ่กินกะอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฉพาะคนกินเป็นแล้วก็มากินเนาะ แต่ผู้ใดกินบ่เป็นก็ผ่านได้เด้อค่ะผ่านค่ะ บ่ว่ากันพี่น้อง กะมาสอนวิธีอันถ้าผู้ใดกินเป็นกะสอนวิธีตำกะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยตำบ่ได้มีพิธีรีตองอีหยังหลายดอก กะ ตำแบบบ้านๆเฮานั่นล่ะแจ่ว <laughs> แจ่วจักจั่นบ้านเฮาว่าแจ่วจักจั่นจ้ะ กะ สิกินกับ หาผักหาผักอิหยังก็ได้มากินค่ะ กับข้าวสวยกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ถ้าสิให้ดีต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะจ้ำกับข้าวเหนียวแซ่บ เป็นอันว่ามื้อนี้กะ แนะนำเมนูป่นจักจั่นเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามแม่บ้านเด้อกันนานแล้วบ่ห่างหายไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่บ้านสวีเดนได้เด้อจ้า คิดฮอดพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีค่ะ